สวัสดีค่ะ บริษัทภะกาดะเทรดดิ้งนะคะ อันนี้เรามาเสนอขายรถดำนาเก่าญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็น 5 แถวนะคะ รุ่นยัมม่า RR55 นะคะ ตัวนี้ราคา 49,000 5 แถว ตัวนี้มีตัวกล่องหยอดปุ๋ยนะคะ ตัวนี้ 49,000 ตัวนี้ก็ช่างก็เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคานี้ เช็คเสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ 49,000 นะคะรุ่นนี้จะเป็นของมิตซู ตัวนี้ก็ 49,000 ตัวนี้ก็ 5 แถวนะคะ ตัวนี้ก็สภาพพร้อมใช้งาน แผงสวยนะคะ หัวปักพวกนี้เราเช็คให้หมดนะคะ อัตราบี ตัวดีดเราทำให้หมดแล้วนะคะ แล้วต่อมาก็จะเป็นของยัมม่า RR ตัวนี้ก็ 5 แถวเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็ 49,000 นะคะ ตัวนี้จะเป็นของคูโบต้านะคะ JC4 ตัวนี้ 4 แถวนะคะ เป็นหัวเดี่ยว ตัวนี้ 30,000 บาท ตัวนี้ 30,000 นะคะ 4 แถวเป็นหัวเดี่ยว นี่นะคะ หัวเดี่ยวนะคะ รถดำนาอ๋อคันนี้อิเซกิ น้องเขาเอาผ้ามาคลุม ตัวนี้ก็อิเซกิ 5 แถวนะคะ ตัวนี้ก็สภาพสวยเช็คเรียบร้อยแล้วพอดีน้องเขาเอาผ้าคลุม ตัวนี้ก็ 49,000 นะคะ ตัวนี้จะเป็น RR ตัวนี้รถดำนา 4 แถวนะคะ เป็น RR 44 นะคะ ตัวนี้หัวปักคู่ค่ะ ตัวนี้เป็นหัวปักคู่ ตัวนี้ 39,000 นะคะ เป็นหัวปักคู่ มีกล่องหยอดปุ๋ยตัวนี้ 39,000 ต่อไปก็จะเป็นอิเซกิ 8 แถวดีเซล ตัวนี้อยู่ที่ 150,000 นะคะ ดีเซล 8 แถว ของอิเซกินะคะ ดีเซลรุ่น PZ 80D ตัวนี้อยู่ที่ 150,000 ค่ะ ส่วนตัวนี้ติดมัดจำอยู่นะคะ เป็นคูโบต้า 8 แถว ตัวนี้ติดมัดจำแล้ว ตอนนี้รถดำนาก็เหลืออยู่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวสินค้ารถดำนาล็อตใหม่จะเข้าประมาณเดือนกุมภากลางเดือน เดี๋ยวเราจะลงรีวิวให้ดูอีกทีนะคะ ชุดใหม่ ตอนนี้รถดำนาเราเหลือประมาณแค่นี้เองค่ะ รถดำนาที่ร้านเรา 4 แถวนะคะ เริ่มต้นที่ 39,000 อันนี้เราตรวจเช็คให้พร้อมใช้งาน ส่วน 5 แถวราคาเริ่มต้นแต่ 49,000 จนถึง 52,000 อยู่ที่สภาพและก็รุ่นนะคะ ส่วนลูกค้าที่จองรถดำนาไว้ 3 คันที่ว่าสินค้าก่อนที่จะมาถึงเดือนหน้านี้ เดี๋ยวสินค้าถึงดาแจ้งไปนะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่คันค่ะ อันนี้ก็ 4 แถว 39,000 นะคะ ส่วนคันนู้นมิตซู 5 แถวตัวนี้ 49,000 ตัวนี้รถดำนา 5 แถว RR ตัวนี้ 49,000 รถดำนา 5 แถวเริ่มต้นที่ 49,000 นะคะ แล้วก็มิ้นแต่ 30,000 39,000 ราคานี้เราเช็คให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรแค่ลูกค้ามารับหรือแค่จัดส่งแค่นั้นเอง สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะรถดำนาเดี๋ยวจะมีเข้ามาประมาณ20กว่าคันค่ะเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีสินค้าเข้ามาหมด3ตู้ จะเป็นเครื่องสีข้าวที่ลูกค้าจอง รถเกี่ยวแล้วก็รถดำนา ค่ะ ยังไงก็สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะก็ที่เบอร์โทรดาได้เลยค่ะ ก็คือ0813081816 หรือ ID Line ก็เบอร์ดาเบอร์นี้เลยนะคะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไรปรึกษาได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณี นะคะตัวนี้ อันนี้เป็นรถขนย้ายการเกษตรตัวนี้18,000ค่ะ อันนี้ก็จะเหลือไม่เยอะนอกนั้นก็จะเป็นอะไหล่รถดำนานะคะที่กองอยู่ข้างหลังเป็นอะไหล่ของรถดำนา ค่ะ ยังไงก็สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ